I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะกับเกม Starbound นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ายาวนานมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับตอนนี้ก็ออกมาเป็นตัวเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นเวลาหลายปีมากนะครับตั้งแต่ผมเรียนอยู่ยันจบแล้วเนี่ยสำหรับเกม Starbound ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ Survival แล้วก็สำรวจดวงดาวต่างๆนั่นเองนะครับคล้ายๆกับ Terraria นะครับเป็นแบบว่าสองมิตินั่นเองสำหรับวันนี้นะผมก็จะชวนน้องเข้ามาเล่นด้วยนะครับแล้วก็จะเล่นกันยาวๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราต้องเริ่มต้นเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเพราะว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนถึงจะชวนน้องเข้ามาเล่นได้นะครับโอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับยังมีหลายตัวเหมือนเดิมนะครับเผ่ามนุษย์ เผ่านกเผ่าลิงเผ่าต้นไม้นะครับ เผ่าปลาเผ่าหุ่นยนต์แล้วก็ โนวาคิดนะครับเผ่าเรืองแสงเป็นเหมือนลูกไฟเออเอาคนเนี่ยแหละอืม เราเป็นคนนะโอเคเราต้องขาวๆหน่อยอู้ขาวเกินไปไม่เอาไปเราจะเล่นชื่อว่า Ahtee PaPaNG นะครับอ่าเอ้ย Ahtee PaPaNG ดีกว่าอ่าชื่อ channel นะครับอันนี้ก็จะเป็นการระดับความยากในการเล่นนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าตายปุ๊บจะไม่เสียอะไรเลยไม่ต้องกินข้าวด้วยนะครับโอ้โหหลังจากอัปเดตมานี่ต้องกินข้าวเพื่อเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ Eat to survive โอ้ของตกหมดเลยนะครับเมื่อตายแต่ถ้า hardcore นี่คือ <laughs> ตายปุ๊บตายเลยนะครับเริ่มกันเลยฟรึบ ไปแล้วครับ เฮ้ย ตื่นเถอะ นี่มันหุ่นยนต์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเรานอนอยู่นะครับตอนนี้ โอเคเราได้เวลาที่จะต้องไปแล้ว ตื่นสิเฮ้ยโอ้โห เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้อง หืมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย เป็นดวงดาวดวงหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะ สุดยอดมาก เริ่มมาต้องขี้ก่อน <laughs> โอ้โห นี่ด้านนอกครับ เป็นเมืองที่แบบ แหม่อารยธรรมรุ่งโรจน์มากอืมปิดประตูครับ ตอนนี้เราเขาบอกว่าให้เราไปไหนไม่รู้นะครับอ่ะเราก็ต้องค่อยๆเดินไป ปิดประตูด้วย อ่าชุดของนายนี่อยู่ในล็อกเกอร์นะ ก็ไปดูด้วยล่ะอย่าไปสายล่ะ อ่าโอ้โหเพื่อนๆเรานะ เฮ้ยหวัดดีเป็นไงคุยกันนะคุยกับฉันหน่อยไหม <laughs> อ่าเขาบอกว่าเป็นชุดที่ยูนิฟอร์ม อ๋อเป็นพวกผู้ปกป้องดวงดาวต่างๆนะครับอ่าชื่อโคตรเท่ ใส่ก่อนเลย เป็นชุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ โคตรเท่เลย หวัดดีเจ้าลิง <laughs> เรียกมันอย่างนั้นเลยล่ะนี่ครับเผ่าปลา สวัสดียินดีต้อนรับสู่เทอร์เรนอืม หน่วยพิทักษ์ดวงดาวนะครับไปปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ข้างหลังนี่มียานบินได้ด้วยนะครับสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก <laughs> เฮ้ยพนักงานทำความสะอาด เป็นหุ่นยนต์นะครับ อ้าวหวัดดี ไปหวัดดีครับ แล้วนี่ล่ะ อ่านั่งคุยกันหน่อยไหม มาฟังเสียงอ่าระฆังไม่ใช่เสียงกระดิ่งครับแหม่ไพเราะจริงๆไปแล้ว <laughs> แหม่ต้นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อหวัดดีเจ้าลิงครับ โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ยแหมมีมีเหมือนแบบทุกเผ่าพันธุ์เลยนะครับ โอ้หวัดดีครับ กับ <laughs> แม่งพูดอะไรไม่รู้อุ้ยมีเวทีด้วย เอาละครับมี cutscene ด้วยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> ทุกคนฟังทางนี้ นี่เป็นเผ่าคนหรือเปล่า อ่าในฐานะตัวแทนของหน่วยพิทักษ์ดวงดาวนะ ก็เป็นเวลาห้าร้อยปีแล้วที่เราได้ทำงานร่วมกัน ในนามของผู้ปกป้องดวงดาวนะ <laughs> คนมั่วเลยกู <laughs> ก็อะไรวะตอนนี้ อืม เหมือนแบบพวกเราได้ทำการ ดำเนินการมาอย่างดีเยี่ยมนะครับไม่มีปัญหาเลย และวันนี้ เราจะก้าวสู่ เอ่ออะไรวะ หนทางแห่งความอ่าอุ๊ย อะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห what the โอ้โหนั่นโดนแล้ว โดนแล้ว ชิบหายเอเลี่ยน แย่แล้วหนีแล้วโอ้โหมันโดนดึงไปแล้วครับ ตายห่าแล้วตอนนี้โอ้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้เราต้องเอารีบ เอ่อรีบเอา matter อะไรเนี่ย โอ้โห matter manipulator <laughs> เป็นอุปกรณ์สำหรับขุดเจาะนะครับ โอ้โหต้องรีบออกจากที่นี่โดยด่วน ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้โหพังหมดเลยครับดวงดาว โอ้โหรู้สึกดินขึ้นมาอีกดินถล่มนะครับ มา ตอนนี้เป็นการสอนเราขุดนะครับ โอ้ หนีครับต้องหนีอย่างด่วน ไป เปิด ปิด อืมโอ้น้ำท่วมด้วยเนี่ย น้ำเริ่มท่วมโอ้ห้องนี้ไปไม่ได้ เราต้องขึ้นไปข้างบน เพราะว่าประตูหลังนั้น น้ำท่วมนะครับ อ้าวตายเลยปะเนี่ยไอ้นี่ สังเกตดูด้านหลังเนี่ยครับโอ้โห ไอเอเลี่ยนปลาหมึกมันบุกโลกนะครับ ตายห่าแล้วครับ เอาละเอาละไงดีเนี่ย กด S กด S อ๋อย่องย่องย่อง <laughs> เฮ้ยต้องขุดดินอืออือ อือโอเคพ้นแล้ว มีกล่องอยู่ครับตอนนี้ อ่ามันบอกว่าให้เราเปิดกล่อง หยิบอาวุธขึ้นมา ประจำตัวไว้ มาครับ อืมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โหเอาละ มีอาวุธปกป้องร่างกายแล้ว อืออืออือไอหนวดปลาหมึกอืม บังอาจมาบุกโลกเหรอ นี่อะไรโอ้ยผ้าพันแผล ตอนนี้แหละรีบหนีออกจากดวงดาวดวงนี้กัน อือหือ โอ้โหไปแล้วครับ ไม่รอแล้วตอนนี้ นี่นี่ยานเราครับตรงกลาง โอ้โห นั่นครับ ไม่รอดครับยายานคนอื่นนี่ระเบิดนะครับโอ้โห Starbound เปิดเรื่องมาอย่างตื่นเต้นนะครับตอนนี้ แม่ โอ้โห มึงเริ่มมามึงนอนบนยานเลยเหรอ โอ้ฟื้นละ โอ้ยผู้ปกป้องดวงดาวนะครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วยแมวนี่ว่า reboot ด่วน reboot ด่วน ปะ reboot ระบบครับ โอ้ยฉันชื่อว่าซอลนะ เป็นอ่าผู้ที่เป็นโปรแกรมจัดการในยานต่างๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอ อ่าโทรเรียกน้องก่อนนะครับ <laughs> รู้สึกว่าน้องผมก็หนีออกมาจากดวงดาวดวงนี้เหมือนกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องผมต้องตามมาแน่นอนฮัลโหลได้ยินเปล่า
เออได้ยินแล้ว
เออหนีออกมายังตอนนี้
ตอนนี้อยู่ในยานเรียบร้อย
โอเค โอ้หนีออกมาครับ
มีโดนถล่ม
<laughs> โอเคตอนนี้ก็มาเลย
ว้าว้าไปยานเลยนะ
เออว้ามาที่ยานเลย
มาแล้วนี่
โอ้โห แต่งตัวเหมือนนักเลงญี่ปุ่น
อื
<laughs> นักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะนี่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 เอาเอาพยาบาลไปอ่ะโยนไปนู่นละ
มอะไร เออ นี่ เฮ้ยแมวแม่งอีอืม
<laughs> เซ็งเลยอดได้ อันนี้นี่เผ่าอะไรเนี่ย <laughs> พี่น้องกันจริงไหมเนี่ย
เห่า
ตอนตอนเกิดมานี่แม่ได้กับไฟนีออนนะ
หัวสว่างเลยเนี่ย
<laughs> เออ เฮ้ยตอนนี้เราต้องซ่อมยานก่อนเว้ย
ทำยาน
อืมดูยานดิ
เออยานใช้ไม่ได้พังหมดเลย
เออ ไปลงไปหาอุปกรณ์มาซ่อมยานกันเถอะ ไปเลย มาแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
นี่ก็คือดวงดาวที่ ยังไม่เคยไม่ยังไม่เคยอะไร <laughs> ยังไม่เคยมีคนมาสำรวจ
ไม่เคย
เฮ้ยเฮ้ยไปทางขวาดีกว่าไป
อ่ะไปขวาก่อนนะ
ไป เออ เนี่ยครับเผ่าคนกับเผ่าอ่าลูกไฟนะครับ
ลูกไผ่
จะจะสามารถไปด้วยกันได้หรือไม่ขึ้นข้างบน
ตัวอะไรวะ
ขึ้นข้างบน
ไม่หมดนะ
ขุดดินก่อน ต้อง จะขึ้นยังไงวะเนี่ยอึ๊บอืม นี่นี่นี่ต้องช่วยกันขุดขึ้นไป สำรวจดูซิถ้ำนี้อืม เก็บไอ้นี่ดิ เก็บไอ้พวกเนี้ยไว้ทำยาได้โอ้โหลงไปละ เนี่ยพวกเนี้ยไว้ทำยาได้
เออนี่แหละเฮ้ยขุดง่ายว่ะ
เถา เถาวันไว้ทำผ้าพันแผลโอ้ตรงนี้แบบว่า monster เยอะอะ เออเออเออ
นี่
อืม
นี่ลุม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แยกย่อยแยกตัวเหรอเดี๋ยวก่อนตรงนี้สูงว่ะ
แก เฮ้ย นี่ลงไปนิดนึงนี่ค่อยๆลง
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยตรงนี้ตังเยอะ
เฮ้ยคน โอ้โหย
โอ้โหไหนคน
ร้านร้านขายของนี่ว่ะ
ไหนไหน
สวัสดี
มีแฟร์
เฮ้ยมันขายชุดด้วยว่ะ
ที่ ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้โห
ไม่มีตังค์ค่าอะไรแล้วกัน
นี่นี่นี่ผลผลพิษหรือเปล่าเนี่ยผลไม้พิษ
ปล้นเลยไหม
มาบอกว่าดูแล้วอร่อยหรือเปล่า แล้วก็มีปล้นไม่ได้ดิ
ว่าไง
ใช่ไหม
ไม่ได้เหรอฆ่าไม่ได้เหรอ
อือไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เซ็งไงจะฆ่าหน่อย
อืมฟันปลาก็ได้อืมปลานีโม่ เฮ้ยกล่อง
อยู่ที่มีอะไรบ้าง
มีอาวุธ
ที่มีมีวุฒิ
กูเก็บไปแล้ว
แม่งไม่ทัน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอลองใช้ก่อน
เออ
เฮ้ยใช้
เฮ้ยดาบเท่อะ
เฮ้ยถือพร้อมไฟฉายได้ด้วยอืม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 
อ๋อวุธมือเดียว
เออเออ เนี่ยมัน
นี่
มันฟันแล้วก็เสียบ
หาวุธให้มั่งดิ
มันฟันแล้วก็เสียบครับ
เบื่อดาบเนี้ย
เฮ้ยต้นอะไรวะ อุ้ยโกโก้ มาอืม โจะโจะ
เอาอันนี้มันแทงลงไปอย่างนี้ด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวหิวนี่ว่าลืมไป
ตายเลยเหรอ
<laughs> เออตายเลยแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> ได้ดาบเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยของกระจายหมดเลยกู โอ้โหเหลือกางเกงในตัวเดียว
หิว
ตาย
หิวตายอย่างนี้เลยเหรอ
เออตายห่าเลยแม่ง
เฮ้ย มามาอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ย เออ กดกดตรงนั้นแล้วเขียนว่า warp partner อะไรสักอย่างเนี่ยเอ้ยเอาของกูคืนมา
อ๋อลืม
<laughs> กด Q
อ่ะ อืม
เออ
อืม
เออ
เอาไป
อ่าให้โกโก้เอ้ยกูว่าไม่ใช่นะ
หมดละ
อะไรไอ้คอคอกูไปไหนฮะ
พอแล้ววะ
<laughs> แหมเหี้ยเนียนไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีจริง
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อี ที วะเนี่ยดูดิ น่ารักว่ะเฮ้ยเฮ้ย
อีทีอ่ะอีทีอ่ะ
ดุเหรอ
อีที
ดุเหรอ
อีที
มึงดุเหรอฮะ
นี่
มึงดุเหรอ นี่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 ดูดิถืออาวุธไปไอ้นี่ได้ด้วย
เอออยากเฮ้ยข้างบน
เฮ้ยข้างบนมีกล่องว่ะ
ต้องขึ้นไปละ
ไป สำรวจดวงดาวกันเฮ้ยกล่องกล่องกู
เก็บกล่องกัน เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากู
ไปไม่ทันอีกแล้ว
กูเอากระเป๋า นี่เอากระเป๋าแฟชั่นโอ้โหใส่แล้วสวยป่ะดูดิกระเป๋าเดินทางว่ะ
ลองลองดูใช่โลป่ะ
ไม่ใช่นี่มันใบที่มันให้มาตอนแรก
อ่ะลอง <laughs> นัวโล
เป็นอ๋อไอ้นี่สำคัญเปล่าไม่รู้ <laughs> บัตรบัตรบัตรทำงานไง
นี่ นี่
อืมรัว
ใช้
รัวยิกเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหูทำเป็นบินหลบอืมอืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่าได้ไก่
เหนือไก่อืม
ไอ้ เนื้อ
โอ้โห เฮ้ย
อ่าแปลงแล้วแล้วแล้วดาบไปไหนอ่ะ
ดาบเหรออยู่นี่ไง
เออ นึกว่าดาบหาย
เฮ้ยต้นไม้ ไม่ได้ขุดต้นไม้เลยว่ะเกมนี้
เออขุดหน่อยมาช่วยขุด
รู้สึกว่าต้นนี้จะสูงมากดูดิ
โอ้
ไม้ไม้กู อืม
เอาไปเอาไปทำ
อืม โอ้ยหายใจไม่ออก
อันนี้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ที่นี่ อะไรวะมีกบด้วย
หวัดดี แล้วดูดิมันทำทางแบบว่า
เฮ้ยเราขึ้นไงเนี่ย
มันทำทางแบบกวนตีนเว้ย
แม่งแม่งกวนตีนจริงๆขึ้นไม่ได้ไม่ฟันแม่งเลยดีไหมเนี่ย
หวัดดี หวัดดีมนุษย์กบ โดตะเกียงมันกลับบ้านเนี่ย <laughs> เอาที่นอนไปด้วย
ขุดก่อน ขุดให้หมด
มึงเอาไฟไปประดับประดับบ้านนะ
เฮ้ยมันตกใจด้วย
บอกเฮ้ยมึงทำลายบ้านกูทำไม ไอ้เวน
เก็บเก็บหมดเลยเนี่ย ให้ขุดขุดได้เก็บหมด เก็บหมด
เนี่ยมันจุดๆๆไอ้ห่าทำลายบ้านกู แม่งบอกไอ้ส้นตีน เฮ้ยตรงนี้อะไรวะเลดูดิ
ไป
เนี่ยเมื่อกี้เจออะไรตรงนี้ไม่รู้ดูดิ
ไปปล้นบ้านต่อ
ดูดิ
อืม เอา
ชิดโอ้
คืออะไร ต้องใช้
ต้องใช้ core frag เอ้ย
หิน
core fragment เนี่ยที่บอกอะ
ต้องหาไงอ่ะ
อ๋อ core fragment หาจากแก่นโลก ฝนตกว่ะตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอาเก็บคอแฟตเมนต์
เฮ้ย เอเลี่ยน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย แม่งแม่งดุ
เฮ้ย มีคนตั้งแคมป์อยู่
ไปนอนด้วย แม่งไม่ออกมา ขุดแม่งแล้ว
<laughs> ไอ้กวนตีน เฮ้ยเลเจอกล่องว่ะ ดูดิ
ไหนวะ เออไหนดูสิเฮ้ยมีค้อนเก็บเลยแม่ง
โอ้โห เฮ้ย ขอกล่อง ขอกล่อง
ขอค้อนเถอะ
เฮ้ย ภารกิจ รู้แล้ว ภารกิจตอนนี้หาหินแก่นโลก ต้องลงไปที่ใต้ดินลึกๆเลยเลย รู้เปล่า
ใช่เหรอ
เออ เพราะฉะนั้นเราเตรียมไม้กับถ่าน
อุ้ยค้อนค่าน้ำแข็ง
เพื่อ เหรอ ค้อนยักษ์น้ำแข็งเปล่า
นี่
โอ้โห โอ้โห
ไปค้อนทุบช้ายังอ่ะ
เอาก็มันค้อนไง เฮ้ย
นี่
เย็ดเข้โคตรเอา เอามาให้กูเหอะ
โคตรเท่
<laughs> อืม
นี่
แม่งสร้างเสาน้ำแข็งได้ด้วย เหมือง
อะไร
เจอเหมืองอะ
มีเหมือง
ทำไมอยู่ทางนี้วะเนี่ย เฮ้ยหวัดดี หวัดดีคนแปลกหน้า อ๋อกำลังมองหา core fragment อยู่งั้นเหรอ โอ้อยู่ไหนอะ
ไหนอ่ะ
มีปะล่ะ
มันนี่มันพามันพาไปเหรอหรือว่าไง
เปล่ามันเดินเล่น <laughs> โอ้ย
อืม เดินเดิน เดินเล่นเหรอ
ไม่ได้วะ
แม่งตีไม่ได้
เลสงสัยสงสัยสงสัยตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ที่
นอนมุ้งไว้หน่อยแล้วกัน
ให้เราเริ่มต้นหา core fragment ว่ะ
งั้นลองเข้าไปดู
อุ้ย เก็บ
เฮ้ยมันเก็บอะไร
เดี๋ยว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 มึงรู้
เฮ้ย เก็บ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้ กูเก็บอะไร
อาวุธแน่เลย เฮ้ย ขวานอะไรวะเนี่ย
อุ้ยขวานน้ำแข็ง จามหัว
ไหนกดกดคลิกขวาดิ
ขี้ขวาไม่ได้
ใช่เหรอ
เออ
โอ้
กู กูง้าง กูง้างรอแล้ว ง้างรอแล้ว อืม
นี
อืม
่
รู้สึกแม่งเบาว่ะ
เออ จริง มัน
เอา เอาอันเดิมก่อน
นี่ นี่
เออ ดาบเดิมมันยังคอมโบได้ไง
เฮ้ย เจอแล้ว core fragment
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่ง
เนี่ยเก็บไปแล้วในกล่อง มันได้หากี่อัน
มันให้หากี่อันวะ ยี่สิบไง
อ๋อ ได้ไปแล้วสอง
ได้ไปแล้วสองด้วย โห ข้างล่างแม่งมีแต่ monster
ขอลองไอ้นี่หน่อย skill ไอ้เนี่ย skill น้ำแข็ง
ปื๊บ เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยอ๋อ มันเข้ามาไม่ได้ด้วย แล้วก็
เยี่ยมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แบงค์ตัวอะไร
ชิบหาย
แบงค์เฮ้ย
เละ เละ
เอ้ย ขึ้นไม่ได้
ตายห่าแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
นี่
เออ กันไว้ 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 เละ กันไว้
ตอนนี้เป็นพีหมด
เละ เละ กันไว้
อ่ะ
อืมอืมโอ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮ้ย กินเลือด กินเลือดเลย กินเลือด
กินก่อนกินเลือดกัน
กินเลือดก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าม ข้ามมา
แม่งเอ้ยเอ้ยโอ้โหตบกูจังเลย
กินเลือดกินเลือด กินเลือด กินเลือด
กินอยู่เนี่ยมันมัน
เฮ้ยใช้ค้อนดิ เร็ว เร็ว ใช้ค้อน เร็ว เร็ว
เร็วๆรีบรีบฆ่ามันปุ๊บ
มา
ปุ๊บ
เละใช้ค้อน เออ กันไว้
นี่
ไอ้ข้างหลังก็ยุ่งจังเลย
นี่
โอ้โหย
โอ้ย
เฮ้ยเละ
โอ้ยได้ core fragment สิบ
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห เย็ดเข้
แม่งลงมาอยู่ดีโผล่ข้างหลัง
ตายห่าแล้วขึ้นไม่ทันเลย
วันนึง
โอ้ยซีด
ขอ เตรียมอุปกรณ์ดีๆไว้ก่อน
โอ้ย อ่า ได้ของดีอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยโคตรเท่
<laughs> มาแล้วมึง ทำไมมึง อุ้ย
ไหน
เล่เล่ดูนี่
โอ้
เช็ด
โยโยนมาให้ได้ไหม
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ
เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวขอเอาดินมาวางก่อน อ่า นี่นี่ เรา เราต้องเอาดินมาตั้งไว้เลยอะ
อ่าเออเมื่อกี้คิดไม่ทันกลัวอยู่ ไหนบ้างลองดิทิมทิมมันเออ
เปิดประตู เออ
เออแม่งเบามากเลยแต่ว่า
อืม
หลายฮิตอยู่
เฮ้ย แต่มันให้ไฟให้แสงสว่างนะเนี่ย
เออ ปุ๊บ
นั่งเล่น
ยิงออก อยากได้อาวุธใหม่มากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มันช้าไปหน่อย
เดี๋ยวต้องมีอีก เชื่อเถอะ เออ เออ
อยู่ไหนละ
อยู่นี่ไง
อ๋อ โอเคโอเค
อืมค้างคาวอ่ะ ค้างคาวอ่ะ เฮ้ย
เก็บของหมดยัง
ไหนดูซิ เฮ้ย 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 ค้างคาว อืม
โอ้ย
จิ้มไม่โดนเลยฮะ
ไอ้คอ คอนี่มันช้าจริงนะ
เหรอ
ต้องหาอาวุธใหม่แล้วแหละมันมันไม่เหมาะกับที่แคบๆอ่ะ
เออ สงสัยเราต้องลงไปขุดเองป่ะเนี่ย
มันแบบ เออว่างั้นแหละ
ได้ได้กี่อันละ
เฮ้ยตรงนี้หินตรงนี้หิน
ได้กี่อันละ
หกละ
ฮะ
สิบหก
สิบหกใช่ไหมนี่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 มีอยู่
ไปทางไหน
อยู่ไหนวะ ไหน core fragment กูวะเนี่ย
เฮ้ย ช่วยกันหาก่อนไม่เป็นไรลงไป
เลยไปสำรวจซ้ายก่อนเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างเอง
โอเค ได้ เจอบอสทำไงเนี่ย
รู้เอ้ยเจอดาบมาเลย
เจอดาบเหรอได้
เออ
เจอปุ๊บไปทันที ปุ๊บ
อืมอืม อยู่ข้างล่างเนี้ย เนี่ยกล่องล่างไอ้กล่องบนเนี้ยด้านซ้าย
ไม่ดาบ ดาบมันดูแบบ
ดาบมันงอกง่อยดี
เออ อันนั้นลองหน่อยก็ได้
มาสร้างทอสก่อน
ดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ
โอเคอุ้ยได้ทอสมาห้าสิบอันแล้วเลย เฮ้ยแรงกว่า
กว่า
แรงกว่าไหม
อันนี้ attack ประมาณ แปดจุดสาม คอนมา สิบสามจุดห้า แต่มันมีท่านี้
ไอ้ดา damage per swing เท่าไหร่อ่ะ
นี่ เห็นปะ ท่านี้
อ๋อ
โหแต่อันนั้นเท่กว่าเยอะ
แต่เบานะเว้ยท่าเนี้ยเบา
นี่แม่ง ท่านี้มีประโยชน์นี่ไงขึ้นมาเลย
เออ
ขึ้นเลย
อืม
เออเริ่มชอบดาบ
มีเพียมีพยาบาลเก็บ
สะดวกดี
เดี๋ยวระวังไอ้ตัวนี้โหด
เออ เฮ้ย มันเดิน มันเดินอย่างนั้นเลยอะ
เออ
ลึกปะไม่ลึกนะโหลงไปแบบไม่กลัวเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
นี
หุย่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลอยขึ้นไปเลย
<laughs> เจอท่า
แม่งหายไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้โหดเปล่า
เออ เออแต่ใช้ไฟเยอะ อ้าว ติดตันเนี้ย
ลงลงครั้งนี้เลยปะ
อ่าลงทางนี้นะ
ปักไฟไว้ก่อน อ่าขุดเลยขุดเลย โอ้โหเริ่มลงมาถ้ำลึกว่ะ
ติดพิษ
เฮ้ย core fragment เต็มเลยเลย
ไหน
นี่ไง
เออว่ะโอ้โหขุดขุดขุด
ได้เวลาแล้วไอ้หนู
เดี๋ยวครบแน่นอน เป็นไงครบยัง
อ่า
เสียละ
สิบเก้าจริงๆก็มีในตัวอีกแล้วอ่ะเอ้ยขุดอีกกองหนึ่งไหมตรงนั้น
ไหนวะร้อยยี่สิบเก้าเท่ากันเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆมีเยอะกว่านั้นแหละเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เออปักเขากันมาขุดตรงนี้
นี่ขุดจากด้านบนลงไปเลยเริ่มหิวเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
แม่งร้องเตือน
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
อาหารกระป๋องไงกดไปที่อาหารดิ ไป
มันจะหายบอกหมดแล้วไง เฮ้ย
ฮะ
ทำไมติดพิษเนี่ยกินไก่ปุ๊บติดพิษเลย
ยังไม่ทันซ้ำให้สุกเลย
ไปเลยอะ
เออขึ้นเลย ไปหาเอ้ยรู้แล้วถ้าเราจะล่าสัตว์เราต้องหาเอาพวกหอกเนี่ยแหละใช้กับพวก monster เว้ยแล้วมันจะ drop เนื้อแล้วมันจะ
แล้ว
drop เนื้อ
แล้วขึ้นยังไงอะขุดข้างๆได้ไหมขุดข้างๆแล้ว warp ออกเลยอะ
ไม่ได้เลยเพราะมันอยู่ลึก
อ๋อ
อืมนี่ตามตามทางมาเลย มันต้องเห็นพื้นดินหน่อยมันถึงจะ warp ออกได้
จริงเหรอ
เออ เฮ้ย
แปงแล้ว
โอ๊ยที่ไหนวะเนี่ย อ๋อตรงนี้นี่หว่า โอ้โหไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว ไหนทางขึ้นวะกูลืมแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ทางนี้แน่เลย เฮ้ย
ไปขึ้น
เฮ้ยทางนี้เจาะเจาะออกได้แล้วมั้ง ยังวะ ไม่ได้ต้องขึ้นไปอีก ตรงนี้ล่ะ ยังอีก เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว กูขึ้นแล้ว
เอ้ยรอด <laughs>
กูเก็บของก่อนแล้ว อือ <laughs> จะตายห่าเอา เลเอาไอ้นั่นไปใส่นั่นกันเถอะ core fragment ไปใส่เครื่องกัน
ใส่เครื่อง
อืม
เครื่องไหนวะไอ้เครื่องที่
ด้านขวาด้านขวาป่ะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงอ่าแท่นเรียบร้อยนะครับ
อ่า
เป็นประตูวับ มา มองหน้ากันหน่อย
เฮ้ยมันมีสามสามเอ็ดอันนะแปลงไม่เกินใช่ไหม
เดินไป เกินเกินสามสอง
โอเคโอเคมาเอาเลยนะ
<laughs> ไปเลย ไปพึ่งนะหนึ่งสองสามเออ
สองสาม
เยี่ยมตอนนี้เราก็สามารถ ทำอะไรได้วะ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บได้
วับได้เหรอเฮ้ยไปดิ
นี่ไง แปลงมาแล้ว
เอาละครับ
นี่ศูนย์กลาง
นี่ก็คือจุดศูนย์กลางของที่ไหนเอ่ย
ของอะไรเนี่ย
โอ้โห นี่แหละแหล่งชุมชนเว้ยเลย
โอ้ยมีของซื้อเพียบ
นั่นแหละดีเลยแล้วพิกเซลดูตรงไหนวะ
เออวะตั้งแต่เข้ามาพิกเซลไหนวะ
อืมไม่หาพิกอ๋อกด I เลยมีอยู่ข้างล่างซ้าย
อ๋อสามร้อยเก้าเก้า
หกร้อยกว่า เยี่ยมไปเลย โหมี quest ให้รับด้วย
แล้วตรงนี้ ฮะ
มี quest ให้รับด้วยนี่ไงข้างบน
ไหน
เห็นปะ
อ๋อ
เห็นยัง
ขึ้นไปกัน
เฮ้ยข้างล่างปกติมีด้วยเหรอวะ
เออไม่มีไม่มีปกติมีแค่เพราะข้างบนไหนลองข้างล่างดูดิ
โอ้โห แสดงว่าร้านค้าอุ้ยตกใจมึงลงมาทำไมเนี่ย <laughs> แสดงว่าโอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มี quest
อุ้ยอีก
รับแล้ว
อย่าพึ่ง
บอกว่า
ยังมีตู้อะไรด้วยวะมันบอกว่าอะไร
ขอให้
อ๋อให้หาภาพวาด
เออนะ
อ๋อ
กดรับปะ
กดรับไป
หารับไป อ้าว อ้าว
อะไรเหรอ
พอกดกดอีกทีนึงมาบอกโอเคเลยอ่ะโอเคปุ๊บวาร์ปเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
วาไปไหนวะ
อ้าว
โอ้โห เฮ้ย
มาหาภาพ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยโอ้โหยิงแรงยัง
เละเละเละกลับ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 
แม่งยิงทียี่สิบ
กลับกลับยังไม่ถึงเวลาของเรา
มันต้องมีอุปกรณ์มีชุดอ่ะไม่งั้นตาย
โอ้โห โอ้ครับก็สำหรับใน Starbound part ที่หนึ่งนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสนุกกันหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อรับชมตอนหน้าด้วยนะครับ ก็คราวหน้าก็จะมีน้องผมมาเล่นอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับคราวหน้าก็จะมาทำ quest กัน แล้วก็ดูกันซิว่ายานเรานี่จะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่นะครับ โอเค ไอ้แล้วใครแม่งเสือกนะ
<laughs>
<laughs> มาบังหน้ากูอีกฮะ
บัง
อืม จิ้มแม่งเลย
นี่
โอเคสำหรับใน
นี่
part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ